นี่ทุกคนแมปนี้นะ เขาจะแจกอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ แจกทรงผมฟรี เราต้องมาเล่นแล้วแหละ เขาจะแจกทรงผมฟรี เอาเป็นว่าใครถึงก่อนชนะเหรอ นี่ใช่ไหมโอ้โอเค โอเค นี่ไง เดี๋ยวเราไปกันก่อนอู้ไปแล้วเราไม่ต้องมีวัน เราต้องมีวัน ต้องมีวันได้ ไป อันนี้ก็ได้เท่ากับเจ็ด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  เจ็ดสี สีนี้ สีนี้ แต่เราจะไปให้ถึง โอ้ยไม่ถึง ไปอีก โอ้ย อันนี้เหรอ อันนี้ ห้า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  ห้าห้าทุกคน ไม่มีห้า สวยแล้ว <laughs> เอาไม่เห็นอีก เออ อะไรอ่ะ มันเป็นเกมแข่งกันเหรอ โอ้ ที่หนึ่ง ที่สอง ไม่น่าล่ะ นี่ไง แบบนี้ต้องมาเล่น ต้องมาเล่น เยอะๆ นี่ไงทุกคน มีนี่ด้วย แล้วก็มีระยะเวลาการเล่น คือต้องเล่นนานเท่าไหร่ก่อน ต้องเล่นนานเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะได้ระยะเวลาการเล่นด้วย อันนี้ต้องทำนานแค่ไหนก่อน ต้องมีวิน อันนี้เขาได้สามแปดอ่ะ อยากได้ทรงผม ทรงผมนี้ก็เท่อะ เหยียบหัว <coughs> ถ้าไอต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี่ไง มีที่สาม อืมมีคูณมีบวกมีลบด้วยเหรอ จริง มา สอง ได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดแต่เราจะไปไกลก่อนให้เพื่อน ไปไกลไปไกลไกลไปไกลไกลนี่ไง อุ้ย เพื่อนมาอ้าแหลก แหลกแล้ว ไม่ตามไม่ทันแล้ว สามสามต้องหาสาม สามสามสาม เราก็ต้องกระโดดไป งี้ไป สอง หาสองนู่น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  เป็นสองนี่เลยนี่ อุ้ย นี่ อุ้ย เราทันอีกแล้ว ขนาดไม่ได้เล่นนานนะเนี้ยยังทันเลย ไปเลย โอ้ย ตกแหละ ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้ใช่ไหมอย่างน้อยเราก็มีเวลา แต่ว่าเราจะเล่นได้ทรงผมเรื่อยๆนะ เราจะเป็นทรงผม แต่อันนี้เขาจะคิดบวกไว้ ซึ่งบวกเราเกรงอยู่ละ ที่หนึ่งเขาจะได้เท่าไหร่อ่ะ ถ้าเกิดว่าที่หนึ่งที่สองได้เท่าเดิมนี่คือจบไม่เลยจบแล้ว ที่หนึ่งที่สองเราก็แบบไม่ต้องแซงอะไรก็ได้แต่ เราเห็นเขาแซงนะทุกคนเราคิดว่าต้องที่หนึ่งต้องได้แบบสามร้อยวิน ที่สองที่สามต้องได้สี่ ร้อยวินอะไรเงี้ย ไม่สามร้อยวินสี่ร้อยวินคือเกินละ โอ้ต้องเล่นถึง สามเค หรอ กว่ากว่าจะได้เดี๋ยวดูมาดูทรงผมเพื่อนกันได้เล่นอย่างรวย แล้วมันหลอกว่ะ น่าจะหลอกลวงผู้บริโภค หลอกลวงหรือเปล่า คืออะไรอ่ะ มันจะได้กี่คะแนนซะเชียร์ แต่ทุกคนเขารีบที่หนึ่งน่าจะได้เยอะ ยังไงเอาแล้วจะแข่งไปทำไมมันไม่มีใครเล่น ฮัลโหลเกมแบ็ก อืมเกมแบ็กแล้วอ๋อยังมีคนไม่หมดอะมั้ง อยู่ไหนอะ ถ้ามันไม่หมดอะ ตรงนู้นหรือเปล่า สุดเลยอะเป็นไง game over จนได้ เฮ้ยออกมาข้างนอกได้ ลัดขอไปลัดอือ เกมถัดไปเหรอ เป็น speed คูณสอง อันนี้ได้หก ได้หก เหมือนเดิมแต่ต้องหาหกไกลๆเลยนะ ไม่มีหก เราต้องเดินไปอีก เมื่อไหร่จะได้ อันนี้อะได้วินอะ มีหนึ่งร้อยวินหนึ่งร้อยวินนี่คือแพง มันจะได้แค่ห้าวินเหรอ ที่หนึ่งนะ เท่ากับ หนึ่งวิน ได้กี่คะแนนอะ โอ้ยใครอะ ใครอะ ใครอ่ะ อันนี้เท่ากับหนึ่ง win เหรอ งั้นเราจะไม่รีบนะ หนึ่ง win เท่ากับหนึ่งโทเค็น หนึ่ง win เท่ากับเนี่ยอุ้ย ได้แค่หนึ่ง win หรือว่าที่หนึ่งได้ตั้งหนึ่ง win ไม่รู้นะ ทุกคนต้องลองไปเล่นเอาดูนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นสายเติม เติมมาเติม ไม่ จะเอา โอ้ย อันนี้ก็มีอันนี้ด้วยว่ะผม สีเขียวๆมีคนได้แล้วเนี่ย หนึ่งโทเค็น แต่เวลาได้ สอง สองอยู่ไหนอ่ะ สอง เดินตามเพื่อนนี่ไงสอง อุ้ย ไม่ทันแต่ลองไปเล่นดู เดี๋ยวมันจะนานเพราะยังไงก็ไม่ชนะ
แม่ร้อนอ่ะหนูปิดแอร์หรือเปล่า
อยู่ดี นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวกูบ๊ายบาย